ผมต้องระวังกว่าเดิม นับว่าเป็นสนามปราบเซียนเลยทีเดียวครับ กับสนามซักเซนริงในสุดสัปดาห์นี้ที่เยอรมัน แถมยังเป็นสนามให้นักแข่งหลายคนนั้นต้องเข้าเช็คสภาพอย่างทันทีเลยครับ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอนะครับหรือว่าดิกเจีย และรวมไปถึงมาร์ค มาเกซด้วย โดยสุดสัปดาห์นี้นะครับ ราชาแห่งเยอรมนีอย่างมาร์ค มาเกซก็เป็นนักแข่งอีกหนึ่งคนนะครับที่จะต้องเข้าเช็คสภาพหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงครับ และก็ยังสามารถออกมาแล้วทำเวลาได้อย่างยอดเยี่ยม สมกับเป็นเจ้าแห่งเวลาที่ซักเส้นริงเลยทีเดียวครับ มาร์ค มาเกซออกมาเปิดเผยนะครับว่าการลงล่าเวลาที่เยอรมนี ราชาคนนี้ต้องระวัง character ของสนามให้มากกว่าเดิมครับ โดยปกติแล้วที่สนามแห่งนี้นะครับในเดือนกรกฎาคมที่ทำการแข่งขัน มันจะเป็นช่วงหน้าร้อนครับ และการยึดเกาะมันก็มีมากและค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ในสุดสัปดาห์นี้และปีนี้นะครับอากาศที่เยอรมนีนั้นเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามเลยครับ เพราะว่ามันมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นครับ และทำให้การยึดเกาะยางกับพื้นสนามนั้นค่อนข้างต่ำเลยครับ และเห็นได้นะครับว่านักแข่งหลาย ๆ คนนั้นก็ล้มกันระนาวเลยทีเดียวครับ มาร์กเองก็ยอมรับนะครับว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามครับข้อมูลในการทำเวลาของมาร์กนั้นก็ยังออกมาในระดับที่มาร์ค มาเกซและทีมงานยังค่อนข้างพอใจกันอยู่ครับ ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าการทำงานในรอบคัดเลือกของมาร์ค มาเกซนั้นจะออกมาดี และจะสามารถเข้ามาในคิวที่ 2 ได้หรือเปล่า ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับมาร์คนั้นหลุดเข้าไปในคิวแรกครับจากการที่มาร์คเข้าไปเช็คสภาพที่ศูนย์ Medical Center นะครับที่สนามซักเซนริง และนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาเกซนั้นก็ยังได้ออกให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกไว้ว่าผมต้องระวังให้มากกว่าเดิมครับในเรื่องของการพลิกรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโค้งที่ 11 ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยทีเดียวครับ และเห็นได้จากการทำเวลาในวันศุกร์ครับ สนามแห่งนี้ก็โค่นนักแข่งไปหลายคนครับ และถึงกับต้องเข้าเช็คสภาพกันเลยทีเดียว ปกติแล้วนะครับในเดือนกรกฎาคมนั้นที่สนามแห่งนี้จะเป็นอากาศและเป็นหน้าร้อนครับทำให้การยึดเกาะนั้นดีมากๆครับ แต่ในปีนี้มันตรงกันข้ามกับสภาพอากาศที่เกิดขึ้น มันมีอากาศค่อนข้างเย็นครับ และยังทำให้การยึดเกาะนั้นมีคุณภาพที่ต่ำมากๆ มันคือสิ่งที่ทีมงานนั้นจะต้องแก้ไขกันครับ ผมอยากจะมีการยึดเกาะที่มากกว่านี้ครับเผื่อเราใช้ยางใหม่ลงทำการแข่งขัน และถ้าหากว่าในวันอาทิตย์มีอากาศที่เย็นมากๆ และมากกว่าเดิม นั่นจะคือปัญหาใหญ่ของเราเลยครับกับการแข่งขัน เพราะมันอาจจะทำให้นักแข่งนั้นอาจจะไม่จบการแข่งขันจากอุบัติเหตุครับ และนักแข่งไม่ต้องถึงกับล้มครับ เห็นได้ครับว่าบางคนนั้นไม่สามารถเข้าโค้งได้ และต้องหลุดออกจากโค้งไป นั่นเป็นเพราะว่านักแข่งสามารถรับรู้ได้ครับว่าการยึดเกาะที่มันต่ำมากๆ จนไม่สามารถเข้าโค้งได้ครับ และสุดสัปดาห์นี้มันจะเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างอันตรายครับ และสุดสัปดาห์นี้ผมจะต้องเหนื่อยตั้งแต่ Q1 ครับ เพราะว่าผมนั้นไม่ได้ทำเวลาต่อหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ และผมต้องเข้าไปเช็คอาการบาดเจ็บครับทำให้รายชื่อของผมนั้น หลุดจาก 10 อันดับแรกทำให้ผมต้องเข้าไป qualify 1แต่ทีมงานยืนยันกับผมว่าไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงครับ จากการย้อนรอยของข้อมูล ทีมงานบอกกับผมว่าผมสามารถทำงานค่อนข้างได้ดีครับ และไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไรครับ แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของผมครับใน qualify ที่ 1 มารอดูกันในวันนี้ครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ